โอ้วางไปแล้ว เอหนึ่ง
อุ้ยไม่ได้กินหรอกเฮ้ย
เฮ้ยมามาขาวมาขาววางอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยมักดำเฮ้ยวางอีกรอบ
โอ้หน้ามาหน้ามา
หน้ามาอะไร
ทำปากเสือฮาตาลิแล้ว
ไม่ได้กินหรอก
ฮาตาลิแล้วโอ้โหต่อด้วยขั้นบันไดขั้นบันได
เฮ้ย เฮ้ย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 
ขาวจะได้ไหมขาวจะได้ไหม
ไม่ กินหรอกเฮ้ยไงก็ไม่ได้กินหรอก
เฮ้ยแย่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
แย่แล้วเฮ้ยอีกนิดนึง
ไม่ได้กินหรอกนะ
อีกนิดนึงฮาตาลิฮาตาลิ
ฮาตาลิ
กินไปแล้ว
เฮ้ยแม่งเบื่อเบื่อว่ะไปแข่งรถกันดีกว่าวะ
เออไปไปได้เวลาพอดีเลย
ที่ไหนอะ
อ๋อที่วันนั้นน้องกิฟซี่ไปด้วยไง
เฮ้ยจริงป่ะ
เออ
เฮ้ยไปเลยไป
เดี๋ยว มีที่หนึ่งหญิงแจ่มมาก
เฮ้ยไปเลยดิโอ้ยไปเลยไป
ไป
ไปแล้ว
น้องๆมายืนขวางรถพี่ทำไมอ่ะ
พี่จะรีบไปแข่งรถนะ
ตอนนี้มันสายแล้วน่ะ
ให้พี่ผมมีแข่งโกะนะพี่
ผมก็รีบเหมือนกันนะพี่
มันโบแมน
มันโบชาย
เฮ้ย
เออ
น้องๆมายืนขวางรถพี่ทำไมอ่ะ
พี่จะรีบไปแข่งรถนะ
ตอนนี้มันสายแล้วอ่ะ
ให้พี่ผมไม่แข่งโกะนะพี่
ผมก็รีบเหมือนกันนะพี่
มันโบแมน
มันโบชาย
เฮ้ยพี่พี่โกะมันคืออะไรอ่ะ
โกะมันคือการวางหมากนะแย่งชิงพื้นที่ให้ได้มากที่สุด
แล้วมันเล่นมาทำไมอ่ะ
สมองประลองปัญญา
แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
งั้นตามไป
จากที่เด็กแว้นสองคนได้ถามว่าโก
โกะคืออะไร
โก
โกะเล่นอย่างไร
แล้วโก
เล่นแล้วได้อะไร
พูดเลย
อ่ะโอเคงั้นเราไปดูกันเลยครับ
หมากล้อมชื่อทางการของหมากล้อมที่เรียกกันทั่วโลกคือ โกะ
โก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  โกจา ปานาโก
มันบอแมนนี่
โกะในประเทศจีนเรียกว่าหวยฉี ในประเทศญี่ปุ่นเรียกว่าอีโกะ ในประเทศเกาหลีเรียกว่าบาดุก ส่วนในประเทศไทยนั้นเรียกว่าหมากล้อม เป้าหมายของการเล่นหมากล้อม คือการวางหมากบนจุดตัดเพื่อยึดครองพื้นที่ได้มากที่สุด หรือเกินครึ่งหนึ่งของกระดาน ซึ่งก็คือมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด จุด ดังนั้นอีกฝ่ายจะต้องมีแต้มน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ จุด เพราะแต้มบนกระดานทั้งหมดมีเพียง สามร้อยหกสิบเอ็ด จุดเท่านั้น การนับคะแนน เมื่อจบเกมลงจะเริ่มนับคะแนนก็ต่อเมื่อผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถเพิ่มพื้นที่ได้อีกต่อไป การนับคะแนนแบ่งได้เป็นสองแบบ คือการนับคะแนนแบบจีน และการนับคะแนนแบบญี่ปุ่น การนับคะแนนแบบจีน จะนับคะแนนจากพื้นที่และหมากทุกเม็ดที่อยู่บนกระดานของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เมื่อเกมจบลง และจะนับเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้น การนับคะแนนแบบญี่ปุ่น จะนับเฉพาะพื้นที่ที่แต่ละฝ่ายสามารถล้อมเอาไว้เป็นของตนได้ และจะนำเอาหมากที่ถูกกินเป็นเชลยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย การจับกินและการลอด ในบางครั้งการเล่นหมากล้อมจะต้องมีการต่อสู้เพื่อแย่งชิงพื้นที่ และจะต้องมีการจับกินฝ่ายตรงข้าม ซึ่งการจะจับกินนั้นจะต้องปิดล้อมลมหายใจของเม็ดหมากหรือกลุ่มหมากที่ต้องจับกิน โดยลมหายใจของหมากก็คือเส้นที่ออกจากเม็ดหรือกลุ่มหมากนั้น ดังเช่นการเดินของหมากกระดานนี้ การต่อรองหรือโคะ คือลักษณะของหมากที่ผลัดกันจับกินจนไม่มีที่สิ้นสุด ดังหมากกระดานนี้ ดังนั้นจึงออกกฎพิเศษ หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายเริ่มจับกินก่อน ห้ามให้อีกฝ่ายจับกินคืนทันทีทันใด ให้เว้นไว้อย่างน้อยหนึ่งรอบถึงจะสามารถจับกินคืนได้
และหนึ่งข้อห้ามนั่นก็คือ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย ลุกขึ้นมาฟังก่อนเร็ว ลุกขึ้นมาฟังเร็ว มามามาห้ามฆ่าตัวตายนะครับ การฆ่าตัวตายนั่นก็คือการวางหมากลงบนจุดที่ทำให้ตัวเองนั้นไม่มีลมหายใจ เพราะฉะนั้นอย่าทำกันนะครับ
ความสัมพันธ์ของเม็ดหมากในช่วงแรกของการฝึกฝนนั้น เมื่อเราวางหมากไปหนึ่งเม็ดแล้ว เราจะวางหมากเม็ดต่อไปอย่างไรดี วางที่ไหนดี การเรียนรู้เรื่องความสัมพันธ์ของหมากจะช่วยให้เราสรุปเหตุผล และช่วยให้เราเดินหมากได้อย่างต่อเนื่อง และเชื่อมโยงกันมากขึ้น รูปนี้จะเห็นได้ว่าหมากดำเดินกันเป็นเส้นตามออกมาจากตัว ลักษณะแบบนี้หมากดำมีความแข็งแรงมาก แต่ในเรื่องของการพัฒนาแล้วจะช้ามากเช่นกัน รูปนี้มีชื่อเรียกว่าการเดินทแยง เป็นลักษณะที่มีความแข็งแรงมาก ใช้ในการหนีหรือในการต่อสู้ในระยะประชิด รูปนี้เรียกว่าการกระโดด สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้ เช่น การสร้างพื้นที่ หนีจากวงล้อม โจมตีอีกฝ่าย หรือว่าเพิ่มกำลัง รูปนี้เรียกว่าการกระโดดสอง โดยการใช้ส่วนใหญ่จะนิยมเดินบนเส้นสามหรือเส้นสี่ เพราะจะทำให้คู่ต่อสู้ตัดไม่ได้ และยังได้พื้นที่อีกด้วย รูปนี้เรียกว่าตาม้า โดยทั่วไปจะมีไว้ใช้ในกรณีเดียวกันกับกระโดด แต่จะมีประสิทธิภาพสูงเมื่อใช้ในการโจมตี รูปนี้มีลักษณะการเดินที่คล้ายกับตาม้า แต่มีโอกาสได้ทำพื้นที่ที่มากกว่า การโจมตีที่มากกว่า แต่ต้องแลกกับความเปราะบางที่มากกว่าด้วยเช่นกัน ต่อไปจะเป็นความสัมพันธ์ของหมากเม็ดที่สามและเม็ดที่สี่ รูปนี้เรียกว่าปากเสือ โดยมากเราจะใช้ปากเสือในกรณีรักษาแผลตัด เพราะฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเข้ามาวางที่จุด เอ ได้ รูปนี้เรียกว่าหน้าลา ใช้สำหรับเพิ่มความแข็งแรงให้กับกลุ่มหมาก สามารถใช้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะใช้ในการหนีหรือโจมตี รูปนี้เรียกว่าหน้าม้า จะมีรูปร่างคล้ายหน้าลา มีประสิทธิภาพมากกว่าทั้งการโจมตีและพื้นที่ แต่ต้องแลกด้วยความเปราะบางที่มากขึ้นเช่นเดียวกัน รูปนี้เรียกว่ากรรไกร โดยมีรูปร่างคล้ายกรรไกร ใช้ในการเพิ่มความแข็งแรงให้กับกลุ่มหมาก สามารถใช้ได้ดีในการป้องกันตัวหรือโจมตี รูปนี้เรียกว่างวงช้าง ข้อดีของงวงช้างคือไม่สามารถตัดขาดได้ ใช้ในการโจมตีและหลบหนีได้ดีมาก รูปนี้เรียกว่าปล้องไม้ไผ่ ใช้ในการเชื่อมหมาก โดยปล้องไม้ไผ่ไม่สามารถตัดขาดได้ สามารถเพิ่มกำลังให้กับกลุ่มหมากและหลบหนีได้ดีมาก จริงๆแล้วความสัมพันธ์ของหมากยังมีอีกมากมาย ถ้าสามารถศึกษาได้เอง ก็จะทำให้เราเดินหมากได้อย่างแข็งแรงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อ๋อ เป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะ
อ๋อ
การเล่นโกะโหไม่ยากเลย
ใช่แล้วฝึกแป๊บเดียวก็เล่นด้วยตัวเองได้แล้วเนี่ย
เนี่ยแถมโกะนี่ช่วยในการวางแผนเราอีกมากมายเลยอะ
เรียกได้ว่าฝึกสมองประลองปัญญาจริงๆเลย
เออ โอเคโอเค งั้นวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปแว้นก่อนดีกว่า จริง
ใช่เดี๋ยวน้องกิฟซี่รอนานรีบไปก่อน
ๆไปดีกว่า
ไปแล้ว
แอม
จากการที่เราได้ศึกษาหมากล้อมในวันนี้ เราก็ได้ความรู้หลายอย่างมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
เพราะฉะนั้นเราไปเล่นหมากล้อมกันครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย
แจ๊ะแจ๊ะสตูดิโอ
สตูดิโอ
โอ้วางไปแล้ว เอหนึ่ง
อุ้ยไม่ได้กินหรอกเฮ้ย
เฮ้ยมามาขาวมาขาววางอีกรอบหนึ่งโอ้โห
เฮ้ยมักดำเฮ้ยวางอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหหน้ามาหน้ามาทำปากเสือฮาตาลิแล้วฮาตาลิแล้วโอ้โหจะต่อด้วยขั้นบันไดขั้นบันได
หน้ามาอะไร ไม่ได้กินหรอกเฮ้ยเฮ้ยวาตาลิอะไรเฮ้ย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 
ขาวจะได้ไหมขาวจะได้ไหมโอ้โห
ไม่ได้กินหรอกเฮ้ยไงก็ไม่ได้กินหรอกเฮ้ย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 
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วเฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงฮาตาลิฮาตาลิกินไปแล้ว
ไม่ได้กินหรอกนะ ฮาตาลิอะไร
เฮ้ยแม้งเบื่อเบื่อว่ะ ไปแข่งรถกันดีกว่าวะ
เออไปไปได้เวลาพอดีเลย
ที่ไหนอะ
อ๋อที่วันนั้นน้องกิฟซี่ไปด้วยไง
เฮ้ยจริงป่ะ
เออเฮ้ยเดี๋ยวมีมีที่หนึ่งหญิงแจ่มมาก
เฮ้ยไปเลยไปเลย